สวัสดีนะคะ ภาพสัญญาณชัดปะเนาะจ้ะ กะความฝันของแอดเนาะค่ะฝันเมื่อคืนนี้นะคะ แอดกะ ฝันนะคะได้ตัวเลขแล้วก็ฮูเมียฮูเมียขึ้นมาเลยเนาะจ้ะฝันเห็นย่านะคะเพิ่นเป็น ตักเพิ่นก็เป็นย่าแอดเนาะค่ะเป็นแม่ของ แฟนแอดนะคะ เนาะค่ะเพิ่นก็ได้เสียไป ปีที่ผ่านมานะคะเพิ่นเสียได้ปีกว่าๆแล้วเนาะค่ะ และ คล้ายๆนะคะบรรยากาศเมื่อคืนนี้ที่แอดฝันเนาะค่ะคล้ายๆว่า เพิ่นกะฮู้ในฝันน่ะกะฮู้ว่าเพิ่นเพิ่นตายไปแล้วคล้ายๆว่าเพิ่นหมดลมหายใจ ก็คือศพเพิ่นก็นอนอยู่ข้างแอดเนาะค่ะแอดแล้วก็มีลูกสาวของเพิ่นนะคะก็คือป้าของแอดน่ะนั่งอยู่นำกันกับแอดแล้วก็มีญาติอีกผู้นึงเนาะค่ะนั่งนั่งนั่งอยู่อีกแล้วก็ คนที่ไป ไปอยู่นำนะคะก็สิอยู่ด้านด้านหน้าด้านหน้าหน้าบ้านเนาะค่ะ นั่งนั่งอยู่นะคะบัดนี้แอดเลยหันไปเห็น เห็นนั่น ศพย่านะคะที่เพิ่นนอนอยู่ข้างแอดน่ะมือเพิ่นติงแอดก็เลยเอิ้นป้าเนาะค่ะว่าป้าป้า มือมือ มือแม่คือติงเนาะค่ะเพราะว่าในในความเป็นในนั่นน่ะแอดสิเอิ้นเพิ่นว่าแม่เนาะค่ะ ว่า ป้าป้ามือแม่คือติงแม่แม่ฟื้นนี่นั่นนะเนาะค่ะแอดเว้ากับป้านะคะพอบัดนี้ ป้าแอดแล้วก็มีญาติอีกคนนึงที่นั่งอยู่นำเพราะว่าอยู่สามคนเนาะค่ะ คนคนอื่นเพิ่นสิอยู่ด้านนอกอยู่ด้านหน้านะคะเพิ่นก็เลยลุกย่างมาใกล้ๆบัดนี้ พอพอพอญาติแอดย่างมาเนาะค่ะ ย่าของแอดนะคะ ที่เพิ่นนอนอยู่ที่ว่าเพิ่นเสียนะคะเพิ่นเลยลุกขึ้นนั่งพอลุกขึ้นนั่งแอดก็เหลียวเบิ่งเพิ่นก็บ่ได้ย้านนี่ค่ะทั้งๆที่รู้ก็รู้รู้ในฝันก็รู้ว่าเราตายนะคะก็รู้ว่าเราตายแล้วไปเฝ้าคล้ายๆว่าไปเฝ้าไปเฝ้างานศพนะแม่ค่ะ เราลุกขึ้นมานะคะเราในฝันลุกขึ้นมาแอดก็นั่งอยู่ข้างเพิ่นนั่งอยู่ติดเพิ่นเลยเพิ่นก็เลยลุกขึ้นมาปุ๊บเพิ่นก็เลยบอกแอดว่าหนึ่งเจ็ดเด้อเพิ่นบอกซ้ำนี่แหมค่ะเพิ่นก็บ่บอกกับแอดแค่หนึ่งเจ็ดเด้อ แอดก็บ่ได้ย้านอิหยังป้าแอดก็นั่งอยู่นำข้างนั่งอยู่นำกันในในฝันก็บ่ได้ย้านเนี่ยค่ะก็ฟังแต่เราว่าบอกว่าหนึ่งเจ็ดเด้อพอแอดได้ยินแอดก็เลยฟ้าวลุกลุกไปหาคนอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะ คนในพวกญาติๆที่อยู่หน้าบ้านที่ไปร่วมอยู่ในฝันนะคะในร่วมงานศพอยู่ในฝันแอดเลยว่า แม่ แม่เราบ่ได้ตายเด้อเราฟื้นขึ้นมาแล้วแอดว่าจั่งซี้เนาะค่ะแม่เราบ่ตายแม่เราฟื้นแล้วลุกขึ้นมาเราบอกมาบอกเลขกันหนึ่งเจ็ดพากันฟ้าวไปหาซื้อเอาเด้อ แอดก็บอกในความฝันนะคะบอกคนในความฝันน่ะ ว่า ให้ให้หมู่เพิ่นน่ะฟ้าวไปหาซื้อเลขหนึ่งเจ็ดเอาเนาะค่ะ ก็ซ้ำนี่นะคะเราแอดก็ตื่นนะคะแล้วแอดก็ฮู้เมียเนาะค่ะเป็นเลข เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เว้าอิหยังกับแอดแอดก็บ่ได้เว้าอิหยังกับเพิ่นฮู้แต่ว่า เพิ่นฟื้นขึ้นมาแล้วก็ลุกขึ้นนั่งย่าแอดน่ะแล้วลุกขึ้นมานั่งแล้วแล้วก็ว่า หนึ่งเจ็ดเราบอกแอดซัมนี่นะคะ แอดก็อืมกะเฝ้าออกไปบอกคนที่มานั่งเฝ้า มามานั่งอยู่น้ำเนาะค่ะกันหนึ่งเจ็ดนะคะไปบอกคนว่าให้เฝ้าพากันไปหาซื้อเอาเด้อเนาะจ้ะ นี่มีแค่นี้นะคะ อันนี้เป็นความฝันเนาะค่ะความฝันของแอดนะคะ ลุกขึ้นมาเพิ่นก็บ่ได้เว้าอิหยังเพิ่นมีแต่บอกหนึ่งเจ็ดซ้ำนี่นะคะ พอได้ยินนั่น ย่าบอกเนาะค่ะย่าแอดนะคะบอกว่าหนึ่งเจ็ดแอดก็ออกไปหาคนที่นั่งอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะบอกหมู่เพิ่นว่าแม่บ่ทันตายเด้อ ฟ้าวพากันไปหาซื้อเอาเด้อเพิ่นบอกหนึ่งเจ็ดฟ้าวพากันไปหาซื้อเอาแอดก็บอกซ้ำนี่แล้วแอดก็ฮู้เมียนะคะแอดก็ฮู้เมียเลยเนาะค่ะ จำได้แต่หนึ่งเจ็ดนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม กัดลองลองเบิ่งเนาะค่ะเพื่อจะเป็นโชคนะคะเลขบ่หลายโตเนาะค่ะเลขบ่หลายโตเพิ่นมาบอกตัวเดียวแข็งๆนะคะ กับหรือว่าท่านใดที่จะเอาไปลงทุนเพื่อนบ้านไปลาวไปฮานอยมื้อนี้ก็ลองเบิ่งนะคะเลขบ่หลายเนาะค่ะเลขบ่หลายโตสำหรับความฝันของแอดเนาะค่ะ อ๋อคุณสมบัติบอกว่าตายแล้วฟื้นผีหลอกจ้ะ อ๋ออันนี้ก็บ่รู้เนาะจ้ะก็เว้าสู่ฟังนะคะแอดก็เว้าสู่ฟังเนาะจ้ะ กะอันนี้ก็เฮาก็บ่รู้เนาะค่ะเพราะว่าแต่ว่าที่อันที่จริงเพิ่นก็ตายแล้วอีหลีเนาะค่ะแล้วบัดนี้มา ในความฝันคล้ายๆว่าไป ไปเฝ้าเพิ่นเนาะจ้ะไปเฝ้าเพิ่นแล้วบัดนี้มือเพิ่นตีงเนาะค่ะมือมือเพิ่นตีงก่อนแอดก็เอิ้นป้าว่าเอ้าแม่แม่คือมือตีงจังซี่เนาะค่ะก็บ่ได้ย้านบ่ได้หยังเพิ่นเนาะค่ะ แล้วบัดนี้ สักพักหนึ่งเพิ่นก็ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเพิ่นก็มาบอกบ่ได้เว้าอิหยังกันเลยเด้อค่ะลุกขึ้นแล้วก็ลุกขึ้นนั่งแล้วเราก็บอกว่าหนึ่งเจ็ดซ้ำนี่นะคะ กะก็บ่รู้คือกันเนาะจ้าอันนี้เฮาก็คือว่าล่ะมันความฝันกันเลยมาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเนาะจ้า แต่ส่วนมากนะคะส่วนมากถ้าแอดฝันเป็นเกี่ยวกับผู้ชายมาบอก จะแม่นอันนี้อันนี้คือเว้าเว้าสู่ฟังเนาะค่ะถ้าเป็นผู้ชายเนาะค่ะถ้าเป็นผู้ชายผู้ชายนะคะจะแม่นคนตายอายุเท่าไหร่ ย่าแอดเราตายตอนอายุหกสิบห้าปีเนาะค่ะเราตายตอนหกสิบห้าปีพอดีเลยนะคะ อย่าลืมใส่ศูนย์ด้วยคนตายค่ะ ศูนย์หนึ่งเจ็ดบ่จ้า <coughs> แม่งกับพอดีพอดีฝนนั่น ฝนมาเว้าสู่แอดฟังพอดีอยู่วัดหลวงนะเพิ่มพอกันก็เลยพอฝนเว้าเว้าสู่ฟังแล้วว่าอุ้ย ฝนนั่นได้ตัวเลขคือกันเลยเพราะว่าเมื่อคืนฝันสดๆร้อนๆฝันเมื่อคืนนี่พร้อมเนาะค่ะฝันเมื่อคืนนี่ ฝันก็ได้หนึ่งเจ็ดเลยก็ไปตรงกันเนาะค่ะไปเก่าเข้ากันกับฝน ฝนเพิ่นกับเพิ่นกับฝันแม่นคือกันกับหมุนมาเป็นลูกโตสีแดงกับหนึ่งเจ็ดกับหกเจ็ดเนาะค่ะที่เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะจากคุณจีวรเนาะค่ะ เพิ่นกับฝันใดคือกันนะคะ คล้ายๆกันนี่ล่ะเลขว่าหลายตัวเฮาแฮง จะบ่ได้ลงทุนหลายเนาะค่ะบ่ได้ลงทุนหลายนะคะประหยัดทุนนะคะ แต่แอดก็ คือจะซื้อ จะนักตัวนี้ล่ะค่ะหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งกับกลับไว้นำเนาะค่ะแต่ว่าย่าแอดที่เราเสียน่ะหกสิบห้าปี นะคะเราอายุหกสิบห้าปีพอดีเนาะค่ะ ก็ส่วนมากนะคะส่วนมากเป็นน้องแฮมจะฝันเห็นเห็นย่าเพิ่นดูเนาะค่ะเพิ่นย่าเพิ่นที่เสียวันนี้ล่ะค่ะส่วนมากน้องแฮมจะเป็นคนฝันเห็นเพิ่นดูแต่เมื่อคืนนี้แอดฝันเห็นเพิ่นนะคะแล้วแล้วก็บ่ได้คุยอิหยังกันเลยบ่ได้ถามบ่ได้บอกอิหยังมีแต่เราลุกขึ้นมานั่งแล้วเราก็บอก หันมาหาแอดแล้วก็ว่าหนึ่งเจ็ดซื่อๆแหมค่ะ ก็ไม่แน่เฮาก็คันซื้อขึ้นซื้อลงเพิ่นว่าถ้าปกติเพิ่นบอกว่าผีบอกหนคนบอกขึ้นผีบอกหนถ้าหนึ่งเจ็ดคันลงก็จะเป็นหนึ่งหกบ่ค่ะหนึ่งหกศูนย์เจ็ดจังซี่บ่ค่ะ ประมาณนี้นะคะบอกสู่กันฟังเนาะค่ะเพราะว่าหมู่เพิ่นมักจะว่าผีบอกหนคนบอกขึ้น ผีบอกหนก็คือต้องลดแต้มลงเนาะค่ะ ฝันว่าผีหลอกว่าจ้า ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะแอดเว้าสู่ฟังนะคะเพราะว่า คันยามฝันแม่นกับแม่นค่ะอีหลีเด้อค่ะคันคันแอดได้ฝันเนาะค่ะแต่ว่าส่วนมากถ้าเป็นผู้ชายนะคะถ้าเป็นผู้ชายมาบอกนี่ จะเป๊ะตลอดเนาะค่ะอันนี้ฝันเห็นย่าเราตายแล้ว เนาะค่ะเรามาบอกกับบ่กับบ่แน่เนาะจ้ะก็ลองเบิ่งนะคะฝันเห็นคนตายมีศูนย์นะครับแกบอกหนึ่งเจ็ดอาจจะเป็นศูนย์เจ็ด แม่นค่ะประมาณนี้เนาะจ้ะอาจจะนะคะเพราะว่า คันผีเพิ่นบอกให้ลดแต้มผีบอกเนี่ยจะให้ลดแต้มเนาะค่ะ เลขล็อกอีกละแอด <laughs> อันนี้ก็บ่รู้เนาะค่ะท่านผู้ชมก็ยังบ่รู้แต่ว่าก็ซื้อลองเบิ่งเนาะค่ะเพื่อค่าออกมาอีหลีสิเสียดายคืองวดห้าศูนย์น่ะแอดเสียดายคักเป็นหยังคือบ่ซื้อแต่ว่าห้าศูนย์น่ะก็เป็นผู้หญิงเด้อค่ะ หกเก้าน่ะเป็นผู้ชายแต่ว่าห้าศูนย์เป็นผู้หญิงก็ขอว่าเป็นผู้หญิงแอดก็เลยบ่ค่อยบ่ค่อยอันนี้ปานใดก็เลยบ่ซื้อบัดนี้เสียดาย เนาะค่ะเสียดายคัก แต่งวดนี้เป็นย่าก็บ่แน่เนาะค่ะก็ไม่แน่นะเพิ่นอาจสิเลือดโตนเห็นแอดเลี้ยงลูกผู้เดียวบ่ก็บ่แน่เนาะค่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะก็มาเว้าสู่แอดก็เลยมาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเพื่อจะมีโชคนำกันเนาะจ้ะ ฝันหนึ่งเจ็ดลดแต้มเป็นหนึ่งหก แม่นอยู่ค่ะเพราะว่าถ้าถ้าผีมาบอกเพิ่นว่าผีบอกหนคนบอกขึ้นก็อาจจะเป็นเพิ่นมาบอกเพิ่นบอกหนึ่งเจ็ดอาจจะเป็นหนึ่งหกหรือศูนย์เจ็ดประมาณนี้เนาะค่ะอันนี้คือคร่าวๆแต่ว่าแอดกะ เอาไปที่หนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดตัวเดียวก่อนนะคะ <coughs> โสดจ้า แต่คนที่แอดฝันเห็นกะเพิ่นกะเป็นย่าเนาะค่ะเว้าง่ายๆก็คือเป็นแม่ของ ผัวเนาะค่ะแม่แฟนนะคะ เดี๋ยวก่อนสิว่าโสดเอาคือว่ามีลูกเนาะค่ะ แต่ว่าเราเราเราเสียไปแล้วเราเสียได้ปีกว่าแล้วเนาะจ้ะ เป็นย่าของน้องแฮมนะคะ ตอนนี้โสดเนาะค่ะวันพระแปดน่าจะ มี ออกวันพระอีกบ่ค่ะ ไว้ออกวันพระอีกบ่จ้า เดี๋ยวเนาะค่ะ กัดพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะแอดกลับมาบอกสู่ เอฟ ซี ฟังนะคะแล้วก็มาให้ดูตัวเลขแนวทางนะคะ คุณวนิดาฝันเห็นรถชนเสากุญแจรถเลข สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด อู้ตรงกันเลยเนาะค่ะทะเบียนรถแปดสามศูนย์แปดเนาะค่ะกับแน่เนาะจ้า อ๋อหวยออกวันพระนะคะ ออกวันพระติดต่อกันสามงวดมนหนึ่งหก กับวันที่สามสิบอ๋อ ตามลาวแม่ไล่ให้แน่แม่ไล่เพิ่นบ่ท่านได้ทักมาอยู่ไหมค่ะเพราะว่าแม่ไล่อยู่บ้านได้แตะเลขของลาวของปู่ฤาษีแม่จ้า ได้แต่ของปู่ฤาษีอินดำมาเนาะค่ะ เพราะว่าปู่ฤาษีมาอยู่กับแม่ชีเป็นหมู่แม่ชีอยู่วัดเนาะค่ะส่วนแม่ไล่ก็ต้องพาน้องเบสไปเข้าโรงเรียนจ้าก็เลยบ่เห็นอันไล่ก็บ่เห็นแม่ไล่เพิ่นได้ส่งมาเนาะจ้ะมีแต่ของปู่ฤาษีอินดำเนาะค่ะ อันนี้ ได้แต่ของปู่ฤาษีอินดำนะคะเพราะว่าแม่ไล่นี่ เราบ่ได้อยู่วัดเนาะค่ะแล้วก็ไล่ก็บ่เห็นเราส่งมาเนาะจ้ะ ก็เอาตามนี้ไปก่อนเนาะค่ะหรือท่านไหนนะคะที่มักชอบเนาะค่ะเลขที่แอดฝันก็ลองนำไปลงทุนเบิง เพราะว่าปกติลัทธิของแอดถ้าฝันได้ปุ๊บ ตื่นเช้ามานี่แอดก็จะไปห้าน้อยไปลาวสิเนาะค่ะคันมีลาวมีห้าน้อยคือแอดลงทุนไปก่อนมันก็ส่วนมากมันก็จะเข้านะคะอันนี้คือสถิติที่ผ่านมาแต่มือนี้กับบ่รู้รับประกันยังบ่ได้นะคะรับประกันบ่ได้แต่ว่าถ้าตามสถิติที่ผ่านมานะคะมันก็เข้าเนาะจ้ะ ก็ลองเบิ่งเลขตัวเดียวเนาะค่ะบ่หลายตัวนะคะเจ็ดหนึ่งส่วนท่านใดสิลดแต้มก็สามารถลดได้เนาะค่ะก็ลดมาเป็นหกหนึ่งหนึ่งหกเนาะค่ะหรือว่าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะจ้ะ กับ เป็นแนวทางนะคะมาบอกสู่ เอฟ ซี ฟังเพื่อจะมีโชคเพราะว่าคันแอดได้ฝันนะคะก็บ่ได้ย่องเจ้าของแต่ถ้าได้ฝันเนาะค่ะส่วนมากจะไม่ค่อยพลาดนะคะคันแอดได้ฝันย่าตายตอนอายุหกสิบห้าปีค่ะ เพิ่นตายตอนเพิ่นอายุหกสิบห้าปีเนาะค่ะ ตายได้ประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะเกือบจะจะเข้าเกือบจะสองปีแล้วนะคะปีกว่าเนาะค่ะ ส่วนมากจะมีตอนน้องแฮมฝันเห็นเพิ่นนะคะ มีเมื่อคืนแอดฝันเห็นเพิ่นแล้วก็ไปนั่งเฝ้าเพิ่นนั่งข้างเพิ่นก็ทั้งทั้งที่หูว่าเพิ่นตายก็บ่ได้ย้านจังซี่แหมค่ะ แล้วเพิ่นก็ลุกขึ้นมาเพิ่นก็ลุกขึ้นมาเพิ่นก็เว้าแต่ว่าหนึ่งเจ็ดหันมาหาแอดแล้วก็หนึ่งเจ็ดซ้ำนี่เนาะค่ะ ก็บ่แน่นะคะเพิ่นอาจสิเล็ดโตนเห็นเลี้ยงลูกผู้เดียวเพิ่นอาจจะเล็ดโตนเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยมาบอกโชคมั้งอันนี้เฮาก็คิดเอาแต่แนวดีๆเนาะค่ะ โอเคนะคะสำหรับลาวฮานอยนะคะท่านไหนที่เข้ามาทีหลังไม่ทันเนาะค่ะให้เข้าไปดูย้อนหลังนะคะอันนี้แอดจะให้ดูตัวเลขที่แอดฝันแล้วก็จะขออนุญาตลงเวทีเลยนะคะสำหรับคืนนี้เนาะค่ะหนึ่งทุ่มนะคะหนึ่งทุ่มเจอกันที่นะคะปู่แปดศอกเด้อค่ะ ปู่แปดศอกอาจารย์สมหวังนะคะวันนี้นะคะวันพระ ใหญ่เนาะค่ะหนึ่งทุ่มเจอกันนะคะ มักชอบกับจังค่อยนำไปลงทุนเด้อจากคันบ่มักบ่ชอบกับพานนะคะตัวเลขทุกตัวนะคะที่แอดนำเสนอท่านผู้ชมกะมีสิทธิ์เขาแล้วก็มีสิทธิ์หลุดและแอดก็เป็นสื่อกลางเนาะค่ะในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ คุณกฤษดาหนึ่งเจ็ดพี่พี่ซื้อแล้วหมดเงินไปเยอะเลยน้องมนทั้งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งมันไม่ออกให้หรือมันจะออกงวดนี้อ๋องวดที่ผ่านมาวะค่ะพี่ มันก็บ่แน่เนาะจ้ะคันคันฮู้ว่ามันสิออกตัวใดคือสิดีเนาะค่ะเฮาจะได้ทุ่มนะคะ โอเคเดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะคะไลฟ์สดเจอกันคืนนี้เนาะค่ะสำหรับไลฟ์สดนี้เดี๋ยวแอดขออนุญาตลงก่อนนะคะเดี๋ยวจะทำคลิปนะคะเพราะว่ายังมีงานอีกหลายเนาะค่ะส่วนไลน์นะคะท่านผู้ชมท่านใดที่ทักมาเดี๋ยวแอดจะตอบเนาะค่ะอาจจะช้าแน่นะคะก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะเพราะว่าแอดทำงานคนเดียวนะคะทั้งเป็น ถ่ายทำเองขับรถเองตัดต่อเองแล้วก็เนาะค่ะ ไลน์รับโทรศัพท์นะคะไลน์ก็ต้องเฮ็ดเองนะคะยังบ่มีแอดมินเนาะค่ะ ก็คือยังบ่มีงบประมาณที่จะจ้างแอดมินมาซอยนะคะให้ลูกให้หลานเฮ็ดซอยเขาก็บ่มักทางนี้เนาะค่ะเขาบ่มักทางตัวเลขนะคะเฮากับไปบังคับเขาบ่ได้ ก็เลยต้อง ทำคนเดียวนะคะสู้คนเดียวเนาะค่ะ <coughs> ก็เลยคิดว่าเฮือยาเราเลยโตนเราก็เลยอยาก อยากมา ให้โชคบ่เนาะค่ะนี่ล่ะหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะเผื่อมีโชคฮานอยลาวนะคะ มื้อแรกนี่ก็ ลองเบิ่งเนาะค่ะเลขบ่หลายโตนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ